อ่ะเลย
น้องไผ่บอก สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเนาะ วันนี้เฮามีหอยคาง สาวกุ้งสิตำหอยคางให้กินพี่น้อง <laughs> สาวกุ้งได้อพี่น้องจืออยู่บ่เป็นใหญ่อึ้งลืงขึ้น <laughs> นะเอามันใหญ่เลย <laughs> FC จืออยู่บ่เนาะ ออก
น้ำก็บ่อาบน้ำก็บ่อาบ
หอยคาง2 กิโลซื้อมาจาก นี่พี่น้อง
นางมุกว่ะ <laughs> นางมุก
ซื้อมาจาก น้ำในบ้านเท่าไหร่นะพี่น้องหมูสกีเพิ่นขายเนาะโลสหาพันกีบประมาณ60 บาทห่อเท่าห่อแล้วเนาะเงินขึ้นพี่น้อง หอยคางโล60 บาท ปกติถ้าซื้ออยู่เมืองกับบ่ห่อพี่น้อง เพราะว่ามาขายกินกำไรเด้อาสิแปรต้มแล้วก็สิมาตำกินเนาะสี่หาซาวเดสถานก็มา เอาฟ้าเพียมานะ
หอมเปย์
ก็หอมเปรย์พี่น้องเพิ่นสิตำให้กินตำใส่กระปุกน้ำเนาะ เด้วันนี้ฮะรวมโตสาวๆเนาะ
ผู้ไทยเขาเอิ้นว่าอะไรนะ
หอม
หอมน้ำเหรอ
ขอยบ่เคยไปไทยอ่ะ
หอมใบเลื่อย
เออผักชีฝรั่ง
อ่าสีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ไปพี่น้องเอาไปต้มหอยน่ะ
สะอมเนาะ
เออ
สะอม
หมอก็นั่งเดือดพี่น้อง มากินสิหาสาวอยู่ทันสมัยตอนนี้นะเด้อพี่น้อง
ตอนไหน
กูเอาไว้ถึงกูขอลงนะ
น้ำตัวเม็ดมันน้
ปลากุ้งคนว่ากินละข้างเบิดคืนสอดแกงพี่น้อง
กันนะ
กุ้งพี่หนาไปดู
แม่เฮียเลยเฮีย
ดีมันก็อ่านะมันอ่าแหละพี่น้อง
เชิญ จ่อง
มินหน่อยหนึ่งว่าหอยหมก
ำหอยสมกนี่มันหมิ่น
ที่มาตำหอยแครงกินกับเพื่อนวันนี้นะพี่น้อง สกินอ่ะสิกินได้อยู่บ่นอเพราะว่าไปเปลี่ยนสีแขวว่านี่เขาจะดึงแขวค่ะ เจ๊เบิดคืน นี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆหอยนี่กำลังลวกเลยกะ เพื่อตำมะเปลือกบ่ หรือว่าแก
เกะออกครึ่งนึงก็คือแบบตอนนั้นเลย
เดี๋ยวพี่น้องหอย2 โลได้นี่ได้2 กิโล
มันอ่ะ
เดี๋ยวสิไปแกะหรือว่าแล้วก็สินำไปตำเนาะ หาค่ะเลย หอยคางใหญ่อยู่ไทยคือสิถือก็พี่น้อง คือสิถือแห้งว่าอยู่ไทย เพราะว่าของทะเลนำเขาจากไทยทุกอย่างเลย <laughs> สิพักกับหุ่งเด้อพี่น้องขอบไป อันนี้ก็สิแก้หอยเนาะโซ่พี่น้องในตัวหอยนะ
หอยนาวพี่น้องไม่นาวได้หน่อย
หอยสดอยู่
หอยสดอยู่
นี่สิพักของหุ่งใส่เนาะแล้วก็มีกระปุ่นกินกับ
ผักมิ้น
ตอนนี้หรือตอนหน่อย
ตอนไง เอ้าที่ตัวว่ากันเป็นได้นะ เปลือกมันหนาไปดิ ເຜືອກແນ່ ຈົນດີ ຈົນດີ
ຜັກໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ເອົາເລີຍແນ່ ໜ່ວຍໃຫຍ່ຢູ່ເດ້
ຕົວໜ່ວຍໃຫຍ່ຢູ່ ມັນຫາກ
ມັນຢາກຖືກກິນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນຢາກແຂງໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ມີກໍວ່າບໍ່ແມ່ນຫອຍແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສະກຸງ ບໍ່ ຫອຍບໍ່ມີເດີ ຫອຍບໍ່ນ້ຳບໍ່ມີຫຼາຍ.
ນີ້ແມ່ ນີ້
ເນາະ ກຳລັງຜັກ ແລ້ວກໍຊິຕຳໄປຕຳເດີ ເພື່ອຊິໂຊສີມືມື້ນີ້ ບໍ່ ສາວໃດຊິໂຊສີມື ສາວທາຫຼືສາວກຸ
ສາວໃດກັນ
ຕອບດ້ວຍ.
ສາວໃດກໍຕາຍຈ້າ.
ຕຳກິນເອງ.
ໄມ້ເລີຍ.
ກົດມັນຍັງມີຢູ່
ອັນນີ້ຫອຍ
ແມ່ຍັງຫັນມິນ
ນ້ອຍ ແມ່ກຸ້ງ
ໂອ້ ກັນບໍ່ສະພາກັນນະ
ງາມລະເອື້ອຍ ກຳລັງຝາກໝາກຫຸ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນໝາກຫຸ່ງເຮົາ ໂອ້ຍ ຕອນໝາກຫຸ່ງເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫອຍ 2 ໂລໄດ້ເຕັມຖ້ວຍ ປອກເປືອກອອກ ແລ້ວກໍມີໝາກຫຸ່ງ ຜັກ ຫອມເປ ເຂົ້າປຸ້ນໂລໜຶ່ງ ແມ່ຍາກຸ້ງ ກຸ້ງ ໂຊສີມື
ເກືອກະແຕກ
ປ້າ ເປັນນົວນະ <laughs> ເພາະວ່າຂ້ອຍກິນແປ້ງນົວເລີຍ ຍັງບໍ່ຊ້ຳນ້ຳກຸ້ງກິນ.
ຫຼາຍຄົນກິນໂອແປ້ງນົວນະ.
ປາກະເດັນລົງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເນາະ. ເອົາສວດຈັບໃຫ້ແດ່ເລີຍ ຊິມາເບິ່ງ ອາກາດຮ້ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ ເຫື່ອກໍອອກ.
ແມງວັນເດ້
ຫຼາຍ ເປັນຄົນຫຼາຍແມງວັນເໝືອນກັນນະ.
ຈອງກໍບໍ່ມາເນາະ.
ແມ່ນປູສາດຢູ່ໃນນ້ອງເຖິງວີດກັນ.
ຈອງມັນໄດ້ມາ
ມາ
ຈອງ
ຈອງ
ມັນໄດ້ຈອງຢູ່
ຈອງອັນນັ້ນໄດ້ໄໝ?
ປາດມະນາວ ບີບມະນາວລົງ.
ຈອງອັນນີ້ ຕົວເຮົາ
ສາວກຸ້ງຕຳໃຫ້ກິນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້
ຢູ່ໃສບະ?
ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິແຊບ
ແນ່ນອນ ໄດ້ຫອຍຢູ່ນະ.
ຊິແຊບຫຼືຊິນົວຫຼືຊິເຄັມກໍເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນໃສ່ແປ້ງນົວເຕັມ.
ໃສ່ແປ້ງນົວເຄິ່ງຄົກ.
ພໍແລ້ວກຸ້ງຊິສົມນະ.
ໃສ່ນ້ຳຕານນະ
ຍັງເອົາມາໃສ່ນະ
ໃສ່ນ້ຳຕານ
ມີເນາະ
ຢູ່ນອກ ໄມ້ຈ້າ ນ້ຳຕານມາເລີຍແນ່. ເອີ ມັນໃຫ້ຄຳຕອບໄປວ່າມັນໄດ້ຍິນ.
ໄປ
ນະຈ້າ ປາແດກ ປາຫຼ້າ
ປາຫຼ້າ ฉันเอามาก่อน
ຫຼາຍເຕີບນະ.
ປາແດກຕຳນະຈ້າ ຫອມໆ ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບໄດ້ປາແດກຕຳເນາະ. ໄດ້ລະ
ເດ້ ເອົາໃສ່ລົດປາແດກ.
มึงเวียนเผยยอมมามันสิโตมา
ป้าเพิ่นใส่ปลาแดกพี่น้องมาเนี่ย ปลาแดกก็สิแซ่บเนาะ
แซ่บนะจ๊ะ
เรือไรใครหย่อยเนาะสักที
พอได้ไหม
พอแล้วค่ะ เราสิได้หุงซักบ่เบิด ใส่น้ำตาลลงมาเนี่ย
ข้าวปุ้นอีก
อะไร ไม่ร้ายเลย
ป้าหอมแห่งอีปลาแดกนะสวะ
ไปแดกตั้ง
โอ้ยมันหลายเด็ก กระปะสด
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
พ่อบอกทำนี่นะ
คนเลยคนเลย
แล้วก็ซีม
พออยู่บ่ เอาหุงนะเอาหุงลงนะ
ซีมดูซีมก่อน
ซีมพี่น้อง
เอามาหุงลง เออแหละอย่างนี้
คือตำบักหุ่งเลยพี่น้องคือแบบตำบักหุ่งแห้งเลย
สิพออยู่บ่เนี่ย
แจงอย่าอันบ่พอปะแดง
เอากระปุนลงมา
เอาหอยลงก่อน
ลงเลยบ่
เอาปุ่นยุบเอาบ่ซะ
ลุกเอาได้กับ
โอ้ย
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 พอ
คนเอานะครับ พออยู่ ที่ได้กินอยู่บ่พี่น้อง
เด้ป่าพันอีกแล้วกัน
เดี๋ยวผ่าป่านะ เนี่ยกระโดดมือไงให้มันเห็นนะ
โอ้เฮีย
พี่น้อง
พี่น้องเออมันเหี่ยวแหละ
จ้าจะได้ไหม
นี่
โคกหน่อยกลัวนะพี่น้อง
ถอกลงอันนี้นะนี่หลอกลงกระโจกแล้วก็คนเอาโลดมันสิยาก
เออเอามือสาวเอาบ่เนี่ย
อื
ใส่ทุกอย่าง กระดอกสุด
ตัดหอมเปรกก่อนนะ
จ้ะ
อย่างใส่ปลาแดกเหรอ
มันใส่
ปลาแดกบ่พอนะพี่น้อง ใส่หอมเปรย์ตัดกินข้าวเนาะ ปลาแดกเติม
พอ อืม
แม่มาตัวใช่ไหม
ตำหอย
ค่ะ
จะนัวๆแบบ
น้องยางมาอัพเลยนะ
พี่น้องหน้าตา
หัวบ่
หน้าตา
ห้องมือนั่นไปเสียมันยังอยู่ในหนีอยู่มันขังอยู่ใน
หน้าตาทางไหนก็จัดสถานที่เนาะพี่น้อง <laughs> หน้าตาหอยเฮา
ออกก็มืออื่น
มานะแม่นี่เนาะ โอ้ย ภาษาไทยเสือ
ทำไมเบบี้
คุยกันนางเสลียงลูกกู
มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิกิน
ขึ้นมาไหมเบี้ยม
กำลังสิลงมือ
ก็จะบอกใส่บัว
เขาจะว่าบ่ใส่บวง ส่วนเจ้าครีมกินบ่ได้ดอก
อยู่ไหน ก็กินในโทรศัพท์
สิกินได้แต่กับปุ่นนี่แหละหยำบ่ได้ฮะ
เต้นกระคักแห่งนี้
มาเด้อผู้เฒ่าทั้งหลาย
ไปนะแม่ขาวกองเขาน่ะโอ้ย
บอกจะ
โอ้ยเนี่ยเนาะ
เขาเห็นกัน
จัก สิเป็นว่าสิเห็นจ้ะ ถ้าจะหมูจักจะดอก
รู้จักแต่อันลูกกันเฮ็ดในเฮือนนั่นอีหมกมันยังว่า พอน้องเฮ็ดเฮือนลูกเจ้าเขาเห็นเจ้าเขาผัวเจ้ามันว่า
ว่า
อีหมก ก็อะไร
แต่แล้วพี่น้อง เออพี่น้องแล้วว่าจะนะ
ลูกเขามาอีกให้เขาจะนางหน่อยค่ะ
มาเด้อพี่น้องคือเพิ่นว่า
ปีนี้เขามา
อีชายบ่กินอีชาย
ใส่มือเอาอย่างเดียวทางนี้ กันนะ
ใช่สิเปลือกมันนะ
นางเสลียงจะเจือบีก็จะนาง
ค่ะ
บ่แซ่บก็เฮ็ดติแซ่บอ้าว
อู้ลืมเบิ่งพุงตัวเองออก
ถูกส่งอะไรด้วยค่ะ
เสร็จอีไม่มานี่คือได้กิน
แซ่บอยู่บ่พี่น้อง
ให้มันได้2 นาทีก่อน
เจ็บแขน
ไปไม่ใส่เข้าไป
กินได้แต่สิกับปุ่น
คือเหลือมค่ะ
แสงแดดได้พี่น้องในอากาศนะ
ฮ้อนแห้งนี่อย่างอาบน้ำ
กินต่ำมาเลย
เออซ้อนหน้าบ่เอากระแจเฮือนไว้ให้เนาะ
โอ้ยกินแล้วก็มา
แล้วไปเสร็จซะ
ซีผลนะ ฮะ บวงบ่มีด้วยน้ำไหลขุนเบิดหรือบ่นัว
เสียอยู่บ่ พี่น้องทั้งหลาย
มึงบ่เสียได้ไปนัวเครื่องโคกกุ้ง
แดดแห้งพี่น้องนะ แดดแดด
เบียดก็เป็นเพียง
ไปเอาน้ำก็เพิ่มให้แม่แน่
กินหยาขอกินบ่ได้ เจ็บแห้งดิมือถือแค่
ไม่แม่นะ
บัดไป
เออกินโลดถ้ามึงดีตึงๆนะมึงอยากดูดถ้ามึงดูดโลดผ่านสอแล้ว
กินแล้วบ่ปาก เพราะว่าเขาเจ้ากล่าวไว้ว่ายามกินแล้วบ่ให้ปาก
กินแล้วเพื่อน
เนี่ยเออ
เวีย เวีย มันคือสีสอน่ะ
หวาน
ไม่สอแต่แม่มันเห็นไหมมันไปน้ำพลอยเดือนนี้นะ ยังเป็นเสียง
มากินแม่
แห้งไงจะดีสิกูจ้าขวานมันแห้งแห้ง
มันแน่มันสิบนอนอยู่ดูดตรวจตรวจ
สถาน
นอนบ่นอนแล้วมันซ้ำ
เสียอยู่บ่
แซ่บ
สกุกเด้
แซ่บจ้าเฮ็ดเอง
เดียวนะเอาในเฮ็ดเองเสียเอง
เองแซ่บเอง อุ้ยบัว
อุ้ยบวกตอกใส่มือมือเฮาเสียที่สุดแล้ว
แกะนี่เนาะผู้ใดก็บ่ปากเลย
<laughs> อย่าโหอย่าโหปอบบ่เหี่ยวเซย <laughs> เออแล้วไหนสิต่อ
มันค่าแขว
หันไปดูคลิป
แม่ปรุงโอ้กินแล้วนะ
ไม่นะเจาะในไก่กันหรือคิดเลยละนะ
งามแล้วงามแล้วพี่น้องตอนเป็นสาวงามได้
บุกหลาได้จ้ะนะ
เมื่อปะ
สองอันบีบหมูอันกินให้กูหน่อยเด้อปลาหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวว่าหมูกินบ่แรง
แซ่บอะ
แซ่บกินแต่ขับปูดนั่นนี่อื่นเอาอีกเออน่ะจะอนามัยอยู่ค่ะ
สอง
แซ่บเลยหมก
มึงใช้ปลาคายลายกัน
เบิร์ดแล้วพี่น้องยังอยู่บหลายประมาณนี้ประมาณ
วันชุวันนี่นะมุกเราใส่กับปีนะใส่ปลาแดกน้อยเดียวแสบไปเลยนะวันเผ็ดเผ็ดวัน
เออเห็นแล้วก็ซื้อมากินสองเถื่อ
เดี๋ยวจากกับพี่นำ
แซ่บละมุกค่ะมุกทำไมล่ะ
เรียกกับปีแล้วก็ไปเลย
สูตรไฟสูตรมันพี่น้องมุกสมัย
อันนี้มาอัน
เดี๋ยวหมูหาพันผลมันขาย
3,000ไหมเนี่ยเขาซื้ออยู่
เป็นว่านะ
เออซื้อสามหมูขูดมันนะ
ยาเพิ่นบ่ซื้อมิแต่ว่าเขาทายหาผ่าน
ใจพี่น้องเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ยามมุกยามได้บ่พ่อกัน
คือเนาะอาจจะชื่ออะไรมันคือมันนี้แบบเรื่องบ่กินกัน
แล้วเห็ดบ่เผ็ดมันไหนพอดีกินละลายปากเขาแล้วเห็ด
แซ่บ
มาบ่ฝากสบายนะ
เบิดจ้ะ
เบิร์ดแล้วบ่ฝาก
แล้วทานให้บ่ปากเลยสถาน
ไม่กินแล้วบ่ฝากเด้อพี่น้องพี่เจ้า
หน่อยนี่สงสัยอยากเนาน้อยหนึ่งที่มิ้น
คือมันเน่าเนี่ยมันขาย
เลือดอะไรเปลือกยีละบินบี
บิมบิมตะกี้นะ
บิมมัน
มามาห้องเดินไปเรียนอยู่เนี่ยค่ะจีน
โอ้ยสบายบ่จ้า
อันลูกอย่างนะ
มันบ่ง่าย
พี่น้อง
เบิร์ดละ
กบสายมาดูให้พี่น้องเบิ่งดู
เบิดละจ้า
มักเลนกับมักนาวนะ
อุ้ยนางพา
เด้น่ะ
ยังแต่เปลือกมาก
ยังแต่เปลือกมันพี่น้องอยู่ไทยแห่งหลายอยู่ไทยนะคือสิบ่แพงเนาะขนาดอยู่ลาวก็ยังบ่แพงมันได้แหละเนาะตะกี้โล15,000นึง
ตะกี้ไปแพง
ตะกี้โล15,000กีบเดี๋ยวนี้มันก็
คันรูดหายนะ
ขืนทางอ่ะของมันแพงก็เลยว่าแพงขึ้นเงินก็ขึ้นเด้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องถามให้มากะกดไลค์กดแชร์ให้สีหาสาวให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
วันนี้มาตามห้อยแขงให้พี่น้องเบิงให้พี่น้องกินน้ำเนาะมากินได้เพราะว่าหามาบ่ได้ได้ด่านปิด <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สำนี้เด้ออาหาร
บัลละอัวเอง
เอาผากนะแม่เลย
หาว่าเด้อ
เอาคือว่าเอาเลยอยู่เนาะพี่น้อง
ชาวร้านที่กินอีกกระจก
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ซาวทาซาวครีมซาวไม้ซาวสัวซาวผูกให้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย